ครับ ไอ้ฮัลโหล
ยังว่าโซมโอ้โหฟิลเตอร์ด่วน
เลือกก่อนเฮ้ยไม่เห็นโซมเลยเฮ้ยทำไมแบบโซมใส่ฟิลเตอร์แล้วหน้ามันดูแบบเต็มจอเลยอะ
อ๋อเหรอใส่ฟิลเตอร์แล้วหน้าเต็มจอเหรอ
ใช่ครับแบบพี่เพชรต้อง
ไม่ใส่อะ
พี่เพชรสบายดีนะครับพี่
อันนี้หายเต็มจอยัง
หายแล้วหายแล้วทำไมอ่ะทำไมพอใส่ฟิลเตอร์มันแบบดูเต็มจอ
นั่นดิ
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยเหรอ
อ้อยไปไปซื้อของไปซื้อของซื้อของกิน
อ๋อแล้วเป็นไงพี่ที่กรุงเทพมันหายร้อนยังอะหรือว่ายังหนาวหรือว่า
หนาวอยู่หนาวอยู่หนาวอยู่
ไง หนาวอยู่เหรอ
ใช่ โอ้
พี่เพชรถ้าเผื่อ
คนดู
คนดูเยอะมากสวัสดีครับสวัสดีทั้งหมดหกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ้ยไม่ใช่หกหกร้อยคนสวัสดีครับ พี่เพชรฝากช่อง YouTube หน่อยเร็ว
อ่ะฝากมาสิ
ไม่พี่อย่าฝาก <laughs> ใช่เพราะว่าช่วงนี้พี่อัพคลิปบ่อยมาก
อ๋อ เราก็ไม่บ่อยนะเรามาไลฟ์แต่งหน้าด้วยได้ไหมอะหน้ามันโทรมไปอ่ะ
ใครเคย ฮะ ไม่เห็นโฟมเลย อยากจะบอกนะครับทุกคนตอนตอนที่ถ่าย
เฮ้ย
Oxygen The Series คือพี่เพชรคือหน้าใสสุดในกองแล้วพูดพูดเออพูดจริง
เอาใช่สิเพราะว่าไงเพราะว่า
เพราะว่า
มาคนแรกของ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 ทุกคน <laughs> มาคนแรกทุกครั้ง เพราะว่าซีนตั้งแต่หกโมงเช้าก็จะคือแต่งหน้าตั้งแต่หกโมง
อ๋อ อ๋อก็จะได้แต่งหน้าก่อนอะไรอย่างนี้แล้วเจก็มาดูตอนที่แต่งหน้าเสร็จแล้วเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับ
เฮ้ยนี่นี่ เรามีความสามารถตอนนี้พี่ใช้เท้าอยู่แล้วพี่ก็
ถามจริงเท้าเหรอ
ไม่ใช้ใช้เข่า
อ๋อใช้เข่าหนีบเหรอ
ใช่ เฮ้ยเราเราไลฟ์เรียวมากเลยอะ
เลียวเกิน
ทุกคนใต้ตาใต้ตาคนเรามันเป็นแบบสิ่งสำคัญเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพอแบบว่า โปะใต้ตาเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วพอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะแบบเป็นอีกคนนึงเลยอะไรเงี้ย
อืมสบายดีนะพี่
อันนี้เป็นแบบ สบายดีอ่ะเราก็เพิ่งคุยกันเนาะ
ใช่เอาจริงๆแบบตอนที่พี่ทักมาตอนเจมส์ก็เพิ่งตื่นเลยเอาจริงๆตอนนั้นนะ
อืม ใช่พี่เพิ่งเคยเห็นเจมส์ดองไลน์ก็ครั้งนี้แหละ ตั้งแต่
ขอโทษ
ตั้งแต่เจมส์กลับบ้านไปเจมส์ก็คือดองไลน์เพราะว่าเจมส์นอน
แล้ว กลับบ้านมาแบบมันได้ได้นอนไงอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับ ตอนนี้ดูพี่เพชรแต่งหน้าไปก่อนเดี๋ยวเจมส์ไปเอาน้ำแป๊บนึง
อ้าวแรงมาก แล้วทุกคน เห็นไหมอ่า แบบไม่ต้องมีฟิลเตอร์ก็ได้แล้ว จริงๆโคตรอยากใส่ฟิลเตอร์เลยอะแต่ว่าหน้ามันจะเต็มจออะ
ถึงขนาดที่ว่าทาใต้ตางกามไลฟ์กันแล้ว
มันเพื่อ เพื่อเขาเรียกว่าเพื่อ
เออ
เพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะที่จะให้ทุกคนได้เห็นนะครับ
เอาจริงๆแบบ เดี๋ยวนี้แบบใครๆก็แต่งหน้ากันเนาะแบบเวลาจะไปไหนมามาไหนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็ถาม
เพราะของเจมส์คือไฟแบบไฟแบบขาวมาก
สวัสดีครับ อันอันนี้แบบเป็นไฟขาวพี่ไอตอนแรกแบบเจมปิดไฟแล้วหน้าเจมก็มืดเหมือนกัน สวัสดีครับ แล้วตอนนี้พี่เพชรเออก็ถามไปแล้วว่าเป็นยังไงอยู่ก็ไม่ได้เจอพี่เพชรนานตั้งแต่ตอนที่ถ่ายคลิปร้านเอียบเนาะใช่ไหม
อ่า
ใครที่ยังไม่ดูคลิปร้านเอียบของพี่เพชรก็ไปดูได้นะครับในช่อง Petchpigz นะครับผม
แล้วเราก็จะไม่บอกหรอกว่าเราจะไปทำอะไรกันอีก
อ่าใช่
ให้ทุกคนรอดูเอา
พี่เพชรไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ก็รอดจริงพูดเลย
ขี้โมอ่ะทุกคนขี้โม
หมายถึงเจมส์เหรอ
ไม่หมายหมายถึงคนเม้น
เปล่าคน อ๋อ อ๋อ <laughs> โอเคแล้วนี่พี่อาบน้ำยังเนี่ย
ก็คือตอนแรกเราจะไปอาบรู้สึกว่าแบบไม่มีอะไรทำเลยเพราะว่า จริงๆนะพอ พอเออเนี่ยพอเนี่ยพอพอมีสถานการณ์แบบเนี้ยแล้วก็แบบ <sighs> มันไม่รู้จะทำอะไร งานก็งานก็เงียบๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องทำ YouTube ก็แหละอืมน่าจะ
อืม
work สุด
เดี๋ยวแต่พี่ตัดต่อดีพูดเลยได้ยินกินข่าวว่าทำคนเดียวถ่ายคนเดียวตัดต่อคนเดียว ไปไหนมาไหนคนเดียวก็ เก่งมาก
ก็ไม่ได้อยากไปไหนมาไหนคนเดียวหรอกมันเหงาไป
เออ
มันเหงาเกินไป
โอ้อ๋อก็ก็คือ ตอนนี้คือที่กรุงเทพเจไม่ได้กลับแค่ประมาณ สามสี่วันนี้เอ้ยสี่ห้าวันนี้คือแบบสั่งล็อกดาวน์แล้วใช่ไหมพี่แบบไม่ให้ไปนู่นไม่ให้ไปนี่แล้วใช่ปะ
เอ่อ
ห้ามทำนู่นห้ามทำนี่แล้วใช่ปะ
ที่กรุงเทพอ่ะ ก็ไม่ได้แบบชัดเจนขนาดนั้นแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ ก็ปิดหลายๆอย่างอะไรเงี้ยฟิตเนสคอนโดพี่ก็ปิด ปิดเขาเรียกว่าอะไรปิดที่ที่คนไปเยอะ
อ๋อ
ๆร้านอาหารก็ยังไปได้อยู่ห้างยังไปได้อยู่
ลำบาก ลำบากเอ้ยแต่แบบเขาบอกว่าที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็เสี่ยงใช่ปะ
ใช่โชคดีที่พี่ไม่ได้ไปวันนั้นตอนแรกอ่ะวันวันที่มีข่าวอ่ะวันเป็นวันที่พี่อ่ะเกือบตัดสินใจที่จะเข้าไปเว้ยแต่ว่าเห็นรถเยอะ <laughs> ก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคไม่เข้าละ แล้วก็เลยโชคดีว่าแบบเออไม่ได้ไปเข้าไปอยู่ในไทม์ไลน์ที่แบบวันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งวันนั้นนะมีงานด้วย
อืม
คนเลยเยอะ
อืมใช่ใช่ ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวนัดเจอกัน
ได้ครับ
โอเค
พูดเหมือนเราเจอกันยากมากพูดเหมือนแบบเราอยู่ไกลกันมาก
ช่วงนี้แบบเจมก็นั่นแหละก็มีงานแล้วก็แบบมีเรียนอะไรอย่างเงี้ยทำวิจัยจบด้วยอะเจมปีสี่แล้วอ่ะ มันก็จะยุ่งยากนิดนึงตรงนี้แหละแบบตรงที่ปลีกตัวออกมาทำอะไรยากเงี้ย โอเคครับคิดถึงนะพี่ไว้ดูแลตัวเองด้วย
ได้ครับ โอเค
ฝันดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย โอเค พี่เพชรไปแล้วครับ <laughs> เนี่ยแบบช่วงโควิดมันจะกลับมาอีกแล้วเหรอจริงแบบรู้สึกแบบยังไม่ทำอะไรเต็มที่เลยอ่ะ สวัสดีครับแต่ครั้งนั้นเหมือนจำได้ว่าตอนที่กำลังแบบกำลังไลฟ์กับพี่เพชรอยู่ที่ร้านอาหารคือเน็ตกากมากเอาจริง สวัสดีครับ พี่เพชร I miss you พี่เพชร <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันครับไลฟ์ด้วยกันอยู่ สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยากเที่ยวมากจริง นี่แบบมีแผนแบบจะไปเที่ยวเยอะมากเลยนะแต่แบบพอแบบมีโควิดมาก็ไม่รู้จะไปไหนแล้วอะ เพราะว่าไปไปเราก็ต้องแบบไปคิดหน้าคิดหลังว่าแบบล็อกดาวน์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็นั่นแหละครับ มันเกิดขึ้นแล้ว